สวัสดีครับ รีวิวตู้ซับ 18 นิ้วนะครับ เป็นสูตร BV นะครับ ตัวนี้งานใบละ 3,600 นะครับ ตะแกรงปั๊มอย่างดีนะครับ แบบหนา เกือบ 2 มิลนะครับ ประมาณมิลกว่าๆเป็นโลโก้ตัวใหม่นะครับ ด้านในก็สอบลดน้ำหนัก แต่ก็ยังดามได้แข็งแรงเหมือนเดิมครับ ซีระเบิด 3 รอบนะครับ ตัวนี้ราคา 3,600 เป็นมือจับไม้นะครับ ขอบเหล็กตะแกรงปั๊ม เป็นฝาหลังนะครับ BV ฝาหลังนะครับ เพื่อใส่ดอกง่ายแล้วก็เวลาฝนตกน้ำไม่เข้านะครับ ถ้าเป็นฝาบนน้ำจะซึมเข้านะครับ ด้านในแบบนี้นะครับ ยิงทั้งลูกเม็กยิงทั้งสกรูนะครับ ทุกจุดนะครับ แม้กระทั่งด้านในนะครับ เพจหลังก็อย่างดีนะครับ สวยงาม ไม้อัดตาภูเขานะครับ ยังไงสอบถามเพิ่มเติมหรือสนใจสั่งซื้อก็ Facebook ธนากรเนียมพันธ์นะครับ